นี่ฮะข่าวนี้ครับแอดมินว่าแล้วนะ มันต้องมีร้านหนึ่ง จริงๆแอดมินเคยเห็นอยู่ร้านหนึ่ง เขาไม่รับคนละครึ่ง ร้านขนมดัง แถวท่าน้ำนนท์ นะครับมีอยู่ร้านหนึ่ง แอดมินเคยไปซื้อ เขาขึ้นป้ายเลยนะไม่รับคนละครึ่ง ขายดีมากเป็นเจ้าขนมที่โด่งดังมากตรงแถวนั้น แล้วก็ขายดี นะฮะมีชื่อเสียงแถวท่าน้ำนนท์ ไม่รู้ว่าร้านนี้หรือเปล่า ที่เป็นข่าว ว่า ขายได้แต่ไม่อยากเสียภาษีเจ็ดแสน อืมถ้าเสียภาษีเจ็ดแสนนี่เขามีบันไดไว้อยู่ แสดงว่ารายได้ต้องประมาณ สิบล้านอ่ะ แต่ไม่อยากเสียภาษี กลัวกลัวเสียภาษี นี่ไง นี่ไง ด่าประเทศตัวเองนะฮะแล้วดูคนในประเทศสิครับ ไม่อยากเสียภาษีด่าบอกภาษีกูภาษีกู ทำไมไม่ทำฟุตบาทให้มันดีทำไมไม่ทำอันนั้นให้มันดีแต่ไม่เสียภาษีกัน อย่าว่าแต่ร้านขนมปังร้านนี้แหละครับ เมื่อเร็วๆนี้ ร้านขายไก่ทอด นักข่าวช่องดังเอาไปออกบอก โอ้ยเสียภาษีแพงไม่อยากเสียภาษี นักข่าวช่องดังก็ เอาไปแชร์ต่ออะไรต่อ นักข่าวก็ โดนคดีโกงมาเหมือนกัน นั่นแหละ ขายไก่ทอดไม่อยากเสียภาษีรายได้ขายได้วันละหมื่นนะ เดือนหนึ่งก็เป็นแสน สามสี่แสนน่ะไม่อยากเสียภาษี เออ ยังมีอีกเยอะครับ ไอ้พวกร้านแบบเนี้ย พอไปเข้าโครงการคนละครึ่งมันต้อง รายได้มันตรวจสอบได้ไง ใช่ไหม มันตรวจสอบได้ มันเข้าระบบไงมันโอนเข้าธนาคารธนาคารเขาตรวจสอบได้ เป็นโครงการที่ ที่ เป็นในอนาคตคนจะต้องใช้เงินดิจิตอลครับ ในยุคอนาคตคนจะใช้เงินดิจิตอลเหมือนประเทศจีนนะฮะเพราะไม่พกเงินสดแล้ว ใช้เงินผ่านดิจิตอลเพราะป้องกันอะไรป้องกันการโกง นะ ถ้าโอนผ่านธนาคารมันตรวจสอบได้มีหลักฐาน เออ ป้องกันการโกงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นโกงอะไรครับโกงซื้อเสียงนี่แหละ สมัยหน้าการซื้อเสียงจะหมดไปเพราะว่าต้องหันมาใช้เงินดิจิตอล ซื้อเสียงมันต้องจ่ายเงินสดไง มันไม่มีหลักฐานไง ใช่ไหม ถ้า สมัยหน้าหันมาเปลี่ยนใช้เงินดิจิตอลหมดซื้อเสียงยังไงอะมีหลักฐานอะ คนจากบัญชีนี้โอนมาให้บัญชีนี้โอนไปให้กี่คนรู้หมด ประเทศจีนเขาทำเขารู้หมดไง เขาเป็นสกุล เงินหยวนดิจิตอลหมดแล้ว เออประเทศจีนเขาถึงกำจัดคอร์รัปชันได้ไงครับ นะ เนี่ยลุงตู่เขาวางรากฐานไว้ให้เริ่มใช้โครงการคนละครึ่งจะได้เริ่มหัดใช้แอปต่างๆ จะได้เริ่มหัดใช้แอปเข้าสู่ยกโลกดิจิตอล จะได้เข้าสู่ระบบเงินก็จะได้เข้าภาษีก็จะได้เข้าเพิ่มขึ้น นะ เนี่ยลุงตู่เขาวางยุทธศาสตร์ชาติไว้ยี่สิบปีเนี่ย ยี่อีกยี่สิบปีเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่ใช้เงินสดน้อยลงแล้วนะ รถของรถเข็นนี่มี คิว อาร์ code แปะไว้เลย รถขายผลมงผลไม้ คิว อาร์ code แปะไก่ทุ่งไก่ทอดแปะไว้ ต่อไปใครจะคิดทุจริตก็จะยากลำบากขึ้นเพราะจะรับแต่เงินโอนเงินอันนี้ เงินสดเขาก็จะพกกันน้อยลง นะ เออ เนี่ยครับ คนมันเป็นอย่างนี้ไง แล้วมันก็โมยโวยวายประเทศบอกโอ้ยภาษีกูไปไหนภาษีกูไปไหนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะไอ้พวกสามกีบอะและยิ่งพวกสามกีบนี่ไม่เคยเสียภาษีนะ เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยขอบริจาคกันเนี่ยเคยเสียภาษีบ้างไหม ยังเรียนกันอยู่เนี่ยมีภาษีแล้วเหรอแล้วมาพูดอยู่นั่นแหละภาษีกูภาษีกู เรียนยังไม่จบงานยังไม่มีงานทำอ้างอยู่นั่นแหละภาษีกูภาษีกู เออเนี่ยข่าวที่โดนจับล่าสุดไอเด็กมัธยมเนี่ย นะ อะไรตะวันตะวันใบปอลุอะไรเนี่ยอยู่ปีหนึ่งก็ทั้งนั้นอ่ะมีงานทำแล้วเหรอ เออ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ